สวัสดีครับ หลายๆท่านที่เล่นนะครับ อาจจะมีข่าวอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ ของผมคือนักเตะชุดสำรองครับเฮดอนโรเบิร์ตนะฮะ โดนแบนสามเกมจากการโดนใบแดงในการเล่นทีมสำรองนะครับผม ที่เปิดบ้านแพ้ทีมสำรองวีแกนไป หนึ่งสาม นะฮะ นี่นะโรเบิร์ตโดนใบแดงในนาทีที่ สิบเก้า นะครับ นี่นะฮะเฮดอนโรเบิร์ตอยู่ทีมนิวคาสเซิลรีเซิร์ฟนะครับผม ก็เป็นทีมชุดสำรองนั่นเองนะฮะ นี่ครับคือเกมล่าสุดนะฮะที่แพ้ หนึ่งสาม นะครับผม อ่าจะทำยังไงดีถ้ามีข่าวมาแบบนี้ ก็วิธีแก้ปัญหาเพื่อที่จะ ไม่ให้นักเตะตัวอื่น แข็งข้อกับเรานะฮะหรือทีมตัวจริง อ่ามา มาเขาเรียกว่ามา มาสงสัยตัวเราว่าทำไมไม่ ไม่จัดการอะไรสักอย่างเลยนะ ทีมมีนักเตะบางคนโดนใบแดงอะไรเงี้ยหรือก็ อ่าพูดถึงใบแดงอย่างนี้แล้วกันมันจะมีอย่างอื่นด้วยนะก็คือแบบนักเตะมีสภาพ มีสภาพความจิตใจนะจิตใจไม่ค่อยดีหรือว่ามีความคิดด้านลบกับ manager หรือตัวเราเองมีหลายเหตุการณ์นะแต่ขอพูดถึงเหตุการณ์โดนใบแดงเดียวแล้วกันนะครับก็เป็นใบแดงจากทีมสำรองนะครับเฮดอนโรเบิร์ตของผมนะฮะ วิธีแก้ไขนะเพื่อที่จะปราบปรามป้องกันไม่ให้ เกิดเหตุลุกลามบานปลายอาจจะนะครับอาจจะบางทีก็ไม่เกิดนะครับแต่มีโอกาสเกิดก็มีนะแบบนักเตะตัวอื่น เกิดอาการไม่พอใจในตัวเราว่าทำไมไม่จัดการอะไรสักอย่างเลยนะ <laughs> ก็คือ ก็คือต้องไปตักเตือนนะเฮดอนโรเบิร์ตนะหรือว่าทำการปรับเงินไปเลยนะครับผม ก็ นักเตะโดนใบแดงนะครับก็เข้าไปที่หน้าเฮดอนโรเบิร์ตนะครับเข้าไปที่หน้านักเตะตัวนั้นๆนะฮะแล้วกดที่ action ด้านบนขวามือของเรานะครับกดที่ discipline player นะครับบรรทัดที่สี่นะครับ นี่นะฮะมันจะมีหัวข้อให้เลือกเลยนะครับว่า no reason ก็คือปรับแบบไม่มีเหตุผล แล้วก็ unprofessional behavior ก็คือไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ dismissal in period match นะก็คือโดนไปโดนอ่าโดนใบแดงโดนไล่ออกจากเกมนั่นเองนะครับผมก็คือหัวข้อนี้นะ นี่นะครับผม หัวข้อนี้นะครับผมอ่าแนะนำนะฮะถ้าโดนใบแดงหนึ่งใบเอ้ยไม่ใช่ถ้าโดนใบแดงแล้วโดนแบนหนึ่งใบเนี่ยให้ตักเตือนไปก่อนนะแต่ถ้าโดนแบนสามเกมขึ้นไป สามเกมขึ้นไปนะ อ่าเมื่อกี้น่าผมจะน่าจะพูดผิดนะ <laughs> อ่าถ้าโดนใบแดงแล้ว โดนอ่าโดนแบนหนึ่งเกมอ่าโดนแบนหนึ่งเกมให้แนะนำว่า official warning คือเตือนอย่างเป็นทางการเลยนะครับ แต่ถ้าโดนใบแดงแล้วโดนแบนสามเกมนะครับสามเกมให้ปรับอย่างน้อยหนึ่ง สัปดาห์นะครับคือปรับเงินเดือนนะครับปรับเงินรายสัปดาห์นั่นเองนะไม่ใช่เงินเดือนนะของนักเตะจะได้เงินรายสัปดาห์นะครับจริงๆเป็น เป็นเงินเดือนก็ได้แต่ว่าอ่า ซี เอ็ม ภาคนี้ไม่สามารถปรับดูค่าเป็นเงินเดือนได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ขอดูอีกทีนะแหม game setting แป๊บนึงนะ อ่าค่าเหนื่อยโอเค ดูเป็นเดือนได้แล้วก็ดูเป็นปีได้นะ ส่วนใหญ่ก็ถนัดและก็คุ้นเคยกับ weekly มากกว่าเป็นรายสัปดาห์มากกว่านะครับอ่ะเข้าไปปรับเงินต่อนะครับอ่ะให้เลือกอ่าหัวข้อที่สามที่ Dismissal in Played Match นะ ของผมโดนใบแดงหนึ่งใบ แล้วก็โดนแบนสามเกมนะครับ ผมก็เลือกปรับอุ้ย ผมก็เลือกปรับเงินไปหนึ่ง week แล้วกันฮะสอง week เกินไปนะครับผม อ่าอ่าหนึ่ง week นะฮะ ปรับเป็นหนึ่ง week นะครับผม แล้วก็ไปดูปฏิกิริยานักเตะในหน้าข่าวนะครับว่ายังไงนะ บางตัวนะ บางตัวนักเตะแบบอีโก้จ๋าเลยนะครับ ปรับเงินหนึ่งสัปดาห์ feel unfair นะครับ หรือก็ unhappy ไปเลยก็มีนะครับผมอ่ะแต่ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร น่าจะแบบ accept แล้วก็ยอมรับในการปรับเงินแต่โดยดีนะ กด confirm ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปดูหน้าข่าวกันนะครับ นี่นะฮะข่าวออกมาแล้วว่า Hedon Roberts has escaped นะครับผมก็คือยอมรับ escape his fine นะยอมรับจากการอ่ายอมรับการโดนปรับจากการโดนใบแดงนะครับที่ผ่านมานะครับผมนี่นะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่โดนใบแดงนะ ทีมชุดเล็กโดนใบแดงก็ทำได้นะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ง่ายๆเลยสั้นๆเลยนะครับ คลิปหน้าจะมีแนะนำอะไรหรือเปล่าหรือว่าอ่าไม่หรือว่าจะมีการทดลองนักเตะแน่นอนนะ จะเป็นตัวไหนก็ฝากติดตามด้วยหรือว่าจะทั้งทีม สิบเอ็ด ตัวจริงในการทดลอง หนึ่ง เซฟ หนึ่ง ฤดูกาลเต็มๆ ก็มีนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ